ประวัติโดยย่อของพันโทถวิลนิยมเสน พันโทถวิลนิยมเสน หรือในขณะนั้น คือ ร้อยเอกถวิลนิยมเสน เกิด สี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นนายทหารผู้มีบทบาทสำคัญในการฝึกฝนยุวชนทหารที่จังหวัดชุมพร ท่านเป็นผู้บังคับหน่วยฝึกยุวชนทหารที่ ห้าสิบสอง ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัดชุมพร ศรียาภัย โดยได้ริเริ่มฝึกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก ให้มีวิชาความรู้ทางการทหาร การปฏิบัติหน้าที่และการรบ หนึ่ง ฝึกฝนกำลังพล ร้อยเอกถวิลมีความสามารถในการฝึกอบรมและถ่ายทอดวิชาทหารอย่างจริงจัง จนยุวชนทหารชุดแรกสามารถเรียนจบหลักสูตรปีที่หนึ่งได้ภายใน สาม เดือน และยังได้จัดกิจกรรมยุทธกีฬา เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชมและบริจาคเงินซื้อปืนกลเบา เพื่อใช้ในการฝึกด้วย การลาดตระเวนชายแดน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้รับคำสั่งให้นำกำลังยุวชนทหารออกลาดตระเวนหาข่าวบริเวณชายแดนไทยอังกฤษที่อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ซึ่งเป็นภารกิจที่แสดงถึงความไว้วางใจในความสามารถของหน่วยยุวชนทหาร การฝึกอบรมประชาชน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านได้รับคำสั่งให้ฝึกประชาชนในจังหวัดชุมพรให้รู้จักการรบ เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์สงครามโลกที่อาจขยายมาถึงไทย วีรกรรมณสมรภูมิชุมพร แปด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลังจากได้รับรายงานว่าทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร ร้อยเอกถวิลได้นำกำลังยุวชนทหารออกไปต้านทานข้าศึกตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด แม้จะมีกำลังพลน้อยกว่ามาก การเสียชีวิต ร้อยเอกถวิลได้นำกำลังเข้าสู้รบกับทหารญี่ปุ่นอย่างกล้าหาญที่บริเวณสะพานท่านนางสัง ท่านนำยุวชนทหารเข้าปะทะในระยะประชิดถึงสองครั้ง โดยการตะโกนสั่งติดดาบและตะลุมบอน เพื่อปลุกขวัญกำลังใจทหารในบังคับบัญชา ในการเข้าโจมตีครั้งหลังสุด ท่านถูกกระสุนปืนของข้าศึกเข้าที่คอจนเสียชีวิตในที่รบ การรำลึก ร้อยเอกถวิลนิยมเสนได้รับการยกย่องในฐานะชายชาติทหารผู้กล้าหาญที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องชาติ โดยไม่หวั่นเกรงต่อจำนวนข้าศึกที่มากกว่าหลายเท่าตัว ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่จนวาระสุดท้ายของชีวิต กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใครอย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง เฟซบุ๊ก